สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมตื่นเต้นมากๆเลยที่จะพาทุกคนมาดูกับบ้านที่กำลังเพิ่งเสร็จเลยนะครับ เป็นบ้านที่เรากำลังจะสร้างอยู่ที่หมู่บ้านแสงตะวันวิวจังหวัดชุมพรอำเภอหลังสวน ผมเลยอยากพาเพื่อนๆมาดูก่อนว่าบ้านหลังนี้มันสวยขนาดไหน มาเริ่มกันที่ทางเข้าบ้านกันก่อนเลยนะครับทุกคนทางเข้าบ้านเนี่ยนะครับมีด้วยกัน 2 ทาง ก็คือทางที่เข้าผ่านทางลงจอดรถตรงนี้นะครับกับทางหน้าบ้านตรงนี้เลย ซึ่งตรงนี้เราก็จะตกแต่งเป็นเอกลักษณ์ของแสงตะวันนะครับ ก็คือเราใช้โทนสีส้มแบบเป็นแสงตะวันวิว ตรงนี้เข้ามาในส่วนแรกนะ มันก็จะเป็นห้องรับแขกก่อนนะทุกคน ที่มีเพดานนะครับสูงถึง 5 เมตร ในส่วนของห้องกินข้าวตรงนี้สามารถมองออกไปเนี่ยเป็นวิวได้เลย ซึ่งมันสวยโปร่งมาก แล้วก็มองออกไปเป็นวิวสวนตรงนี้เป็นระเบียง เอาละทุกคนและในส่วนของพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านนะ ต้องบอกว่าคุ้มค่าสุดๆเลยเพราะว่ามีด้วยกันถึง 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องนอนก่อนว่าห้องนอนแรกกับห้องนอนที่ 2 เป็นยังไงมาเลยทุกคน และนี่เป็นไงห้องนอนที่ 1 มีการปูพื้นแบบ SPC นะทุกคนเป็นกระเบื้องยางคุณภาพดีของ 888 Living สวยงามมากๆนะครับขนาดห้องเนี่ยสามารถวางเฟอร์นิเจอร์สวยๆได้เลยนะแล้วเปิดออกไปตรงนี้เป็นระเบียงออกไปหน้าบ้านได้ทุกคนเป็นไงรับลมแบบชิลๆเลยใช่ปะตรงนี้ใช่ปะรับลมกันแบบชิลๆไปเลยแล้วก็สามารถมองสวนตรงนี้ได้ด้วยนะครับ และในส่วนของห้องน้ำทุกคนคือไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยเพราะมันสวยมากๆมันใช้วัสดุที่ดีมากเป็นยังไงมาเดี๋ยวผมพาไปดูแทน สุขภัณฑ์ทุกอย่างนะครับเราใช้ของอย่างดีอ่างล้างหน้าชักโครกแล้วก็มี shower ที่สำคัญไฮไลท์คืออะไรทุกคนมีที่นั่งอาบน้ำสำหรับผู้สูงอายุแบบตรงนี้ สมมติเราเจ็บเข่าเจ็บขาสามารถนั่งอาบน้ำมี shower ได้นะครับติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยสามารถพร้อมใช้งานนะครับและทะลุออกมาตรงนี้มันเป็นห้องนอนที่เชื่อมต่อกันกับห้องน้ำมันเมื่อกี้นะครับดังนั้นห้องนอนที่ 1 กับห้องนอนที่2เนี่ยครับใช้ห้องน้ำร่วมกันเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่นะทุกคน และนี่ก็คือห้อง Master Bedroom ทุกคนห้องขนาดใหญ่มากๆนะครับแล้วก็มองออกไปเนี่ยเป็นวิวสวนด้วยทุกคนเห็นไหมเวลาเราตื่นมาเช้าๆอยากจะไปรับลมรับแสงแดด นี่สบายเลยเป็นไง สวยไหม อากาศดีมากๆทุกคนแล้วก็ในห้องนอนนี่นะครับมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ พาเข้าไปดูห้องน้ำหน่อยเห็นไหมครับจะมีโซน shower อาบน้ำตรงนี้นะครับแล้วก็มีเก้าอี้นั่งอาบน้ำเหมือนเดิมทุกคนตรงนี้นะครับ แล้วก็มีอ่าง ล้างมือนะครับมีชักโครกแล้วก็เห็นบรรยากาศเห็นไหมกระจกบานใหญ่ๆแล้วก็มีไฟ LED ให้ด้วยซึ่งทุกอย่างเราใส่ใจมาหมดแล้วนะครับและห้องน้ำสุดท้ายนะทุกคนที่ผมจะพามาดูก็คือห้องน้ำแขกซึ่งก็คือห้องน้ำนี่เองทุกคนนี่เป็นไง เป็นห้องน้ำที่ไม่มีที่อาบน้ำนะครับมีโถปัสสาวะมีอ่างล้างมือแล้วก็มีชักโครกพร้อมกับกระจกบานใหญ่แบบนี้เลย และสุดท้ายทุกคนก็คือฟีเจอร์ที่แบบสวยงามและก็เจ๋งที่สุดของบ้านนี้ก็คือห้องครัวครับ ซึ่งครัวของหมู่บ้านแสงตะวันวิวเราทำเคาน์เตอร์ครัวพร้อมกับตกแต่งให้เสร็จแบบสวยงามมากๆ หน้า top เนี่ยเราปูด้วยหินแกรนิตนะสีเป็นสีดำเหลือบทองสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ตัวหน้าบานตรงนี้เราใช้บานของคิโชนะเป็นบานที่แพงแล้วก็สวยงามมากๆที่เราติดตั้งให้นะครับ ปูกระเบื้องทั้งภายในและภายนอกให้เสร็จเรียบร้อยทุกคน ดังนั้นซื้อแค่ถังแก๊สมาอย่างเดียวเนี่ยสามารถทำกับข้าวที่บ้านแสงตะวันวิวได้เลย มีซิงค์แบบนี้ เรียบร้อยเห็นไหมครับ แล้วก็สามารถเปิดระบายอากาศตรงนี้ในกรณีที่ทำอาหารเนี่ยลมเข้ามาตามหลักฮวงจุ้ยแบบเป๊ะๆเลย และมากไปกว่านั้นหลายๆคนคงถามว่าเอ๊ะแล้วตู้เย็นกับว่าเครื่องซักผ้าวางตรงไหนก็คือตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีปลั๊กแล้วก็มีท่อน้ำทิ้งแล้วก็ก๊อกน้ำใส่น้ำดีให้เรียบร้อย ดังนั้นตรงนี้ฟังก์ชันพร้อมมากๆ ด้านหลังก็จะเป็นประตูที่ออกไปโซนซักล้างด้านนอกได้ ทุกคนเห็นไหม เทพื้นแล้วก็ติดตั้งวางถังน้ำกับปั๊มน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้ก็เราสามารถเดินทะลุลงมาที่ในสวนของสนามหญ้าได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นระเบียงแล้วก็พื้นที่ค่อนข้างกว้างมากเลยทุกคน แบบมีพื้นที่ตรงนี้สามารถเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ได้เลยนะ หรือว่าจะต่อเติมในอนาคตนะครับส่วนของข้างบ้านนะทุกคนก็เราก็มีการปลูกไทรเกาหลีแล้วก็ทำสวนหินแบบนี้ให้ แต่ว่าของเราเนี่ยมีการทำ topsoil นะครับ topsoil ก็คือกระบวนการในการที่เราปรับดินแล้วก็เราทรายมาลงนะทำให้น้ำตรงนี้ไม่ขังแล้วก็ไปหล่อเลี้ยงต้นไม้ด้านข้างได้ด้วย แล้วก็เราก็ปูหินทางเดินแบบนี้เป็นระยะระยะทำให้สามารถเดินได้ในกรณีที่แบบบางทีฝนตก หรือว่าเวลาเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็สะอาด